ส่งทุกวี่ทุกวันนะฮะนะสีดำอีกแล้วด้วยแท้ง300ดูชุดนี้ไม่ใช่ชุดบาบัสนะอย่าเพิ่งบูลลี่นะอย่าเพิ่งแขวะอย่าเพิ่งขิงนะใจเย็นๆนะพวกก็ล้อจังเลยไอ้เราก็แต่งไม่หยุดเลยฮะอ่ะมุมกว้างฮะดูฮะไกลๆนี่คือทรงวัยรุ่นมาเฟียนะฮะแค่ล้อก็โดดเด่นแล้วดูมาดูใกล้ๆล้อลายจีนนะดูเห็นนะเห็นไหม นี่ลายจงลายจีนนะฮะล้อขอบ22ยาง AMP เบอร์33มีโช้ค Profender ด้านหน้าด้านหลังตัวท็อปสุดของรุ่นเลยฮะชุดนี้เกือบแสน นี่เกือบแสนนะชุดนี้เกือบแสนนะดูฮะดูฮะปรับหน้า16ระดับหลัง16ระดับนะปรับความนุ่มหนืดอยากได้แข็งอยากได้อ่อนก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะฮะนี่ชุด My City นะครับออกคุมโทนสีดำเลยเน้นดำหมดนี่ฮะ My City คุมโทนเลยเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า นี่ ไงดูลูกเล่นของเขาก่อน นะดูลูกเล่นก่อนมันแยงตาเดี๋ยวปิดไว้ดีกว่า ปิดไว้ปิดไว้ ปึ๊บ ยังไม่หมดเท่านั้นนะ มีไฟข้างบนด้วย ยังไม่จบยังไม่จบนะ นี่นะรีโมทแยกนะเอาไว้ในรถลูกค้านะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดนี่มาดูนี่มาดูนี่ นี่ ภายในอาคันทาร่า สีดำหมดเลยนี่มือจับพ่นสีอาคันทาร่าหมดเลยนะฮะหลังคาซันรูฟเสา A เสา B เสา C ด้านหน้าด้านกลางด้านหลัง เป็นผ้าอาคันทาร่าหมด ลูกค้าไม่ชอบสีครีมมันเลอะนะยังไม่หมดยังไม่หมด นี่บันไดข้างไฟฟ้าอีก นะมีกันศาสตร์นะฮะลูกค้าไปแกะเอาเองนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ไฟท้ายไฟท้าย เดี๋ยวออนให้ดูไฟท้ายแต่งไฟท้ายแต่ง นี่ ชึบอ่ะเป็นไงเบรกเบรกนี่ ไฟเลี้ยว นี่ นะ ของมันต้องมีแต่งแล้วของมันต้องมีนะฮะ นี่ครอบยางอะไหล่ดำเงา นี่มาดูสีใกล้มาดูสีใกล้ดูใกล้ๆเลยเห็นกระจกเปล่า ดู นี่สะท้อนหน้ากูนี่สะท้อนหน้ากูเลยนี่ดู เห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้ช่างแม่งไม่เห็นช่างแม่งนะอ่ะฝากไว้ในเพียงเท่านี้ดีกว่านะนี่ชุดแต่ง My City นะครับทรงวัยรุ่นมาเฟียนะ ก็โหลดอยู่นะ ดูล้อ ดูชุดแต่งเฮ้ยผมว่ามันลงตัวนะดูดิ นะ ผมว่ามันลงตัวนะมาดู ลืมบอกไปด้านหน้ามีไฟ LED 4 จุดนะครับนะ เดี๋ยวไฟแท้งเดี๋ยวติดลูกค้าไปก่อนนะฮะของมาไม่ทันนะผมเอาไปขายให้คันอื่นไปแล้ว <laughs> นี่ ฝากไว้นะทรงวัยรุ่นมาเฟียนะฮะนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยล้อใจเย็นเดี๋ยวคันต่อไปก็จะมีชุดแต่งบาบัสนะฮะเดี๋ยวค่อยไปล้อคันต่อไปนะคันนี้ก็ไม่ใช่นะอ่ะฝากไว้ฮะชุดแต่ง My City Tank 300นะครับผมนี่